เจริญพรท่านผู้ให้บุญทุกท่านนะวันนี้ก็ มีคำถามนะส่งมาเช่นเคยนะ คำถามนะก็คือว่า คนนอกวัดเขามองว่า ทำไมบางคนมาวัดยังนิสัยไม่พัฒนานะ <laughs> นะ แล้วก็ทำไมคนเข้าวัดบางคนคำพูดการกระทำ ดูสวนทางกันนะแบบนี้ศีลห้าบริสุทธิ์จริงไหมนะ โอ้ เป็นคำถามที่ดีแล้วก็รู้สึกเจ็บจี๊ดนะ <laughs> นะก็ คนนอกวัดก็คือหมายถึงอาจจะเป็นเพื่อนๆเพื่อนๆที่แบบ ยังไม่ได้มาวัดด้วยกันนะเพื่อนๆที่ยังไม่ได้มาวัดด้วยกันแต่ว่าก็สังเกตดูเอ๊ะเพื่อนคนที่มาวัดเนี่ยอุตส่าห์ไปวัดแล้วแต่ทำไม นิสัยยังไม่เห็นพัฒนาขึ้นเลยนะอุตส่าห์ไปวัดประจำอะไรเงี้ยนะแล้วก็ แล้วทำไม มาขนาดมาวัดขนาดนี้เนี่ย ความคิดคำพูดนะการกระทำทำไมมันสวนทางกันนะไม่ แบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นผู้ที่มีศีลบริสุทธิ์หรือเปล่านะก็ เป็นคำถามที่ดีมากๆนะอีกคำถามหนึ่งนะ ก็ หลวงพี่นะเคยมีโอกาสคุยกับคนญี่ปุ่นคนหนึ่งนะ จริงๆก็เป็นคนญี่ปุ่นที่แบบ รู้จักคนไทยค่อนข้างเยอะรู้จักคนไทยค่อนข้างเยอะแล้วเขาก็ถามหลวงพี่บอกว่า เมืองไทยเนี่ยเมืองพุทธใช่ไหม ใช่เมืองไทยเมืองพุทธคนส่วนใหญ่ต้องถือพุทธ แต่ทำไมเมืองไทยเนี่ยมีปัญหาเยอะแยะเลย <laughs> มีปัญหา เรื่องนู้นเรื่องนี้เยอะแยะไปหมดเลย อะไรอ่ะเดี๋ยวก็ กินเหล้าเมาแล้วก็ไปทะเลาะวิวาทเดี๋ยวก็ กินเหล้าเมาแล้วก็ขับรถอะไรเงี้ยหรือว่าแบบ ปัญหาลักขโมยปัญหายาเสพติดปัญหาอะไรต่างๆ <laughs> ทำไมคนส่วนใหญ่ เป็นคนพุทธเนี่ยทำไมถึง ทำปัญหาสังคมมากมายขนาดนี้อะไรเงี้ย <laughs> นะ เทียบกับคนญี่ปุ่นที่ ดูเป็นเขาเรียกอะไรมูชูเคียวนะก็คือแบบเป็นคนเหมือนคนไม่มีศาสนาแต่ทำไม <laughs> ญี่ปุ่นเนี่ย หมายถึงว่ารักษาปัญหาสังคมได้ดีกว่าเมืองไทยอะไรเงี้ยนะอันนี้เคยฟังเลยจริงๆคำถามลักษณะนี้ไม่คนเดียวนะหลวงพี่เคยโดนถามหลายทีมากเลยนะฟังก็เจ็บจี๊ดเหมือนกัน <laughs> นะก็ คืออย่างนี้นะการ การเข้าวัดเนี่ย หลวงพี่มองอย่างนี้นะว่า คนเราทุกคนเนี่ย ยังไม่มีใครเกิดมาสมบูรณ์นะที่เกิดมาบนโลกใบนี้เนี่ย แต่ว่าใครที่สามารถมองเห็นความไม่สมบูรณ์ของตัวเอง แล้วคิดที่จะพัฒนา รักษาความไม่สมบูรณ์ตรงนั้นให้สมบูรณ์ขึ้น นะคนแบบนั้นนะเรียกว่าคนที่มีปัญญา นะมีปัญญาก็คือมีความสว่างของใจที่มองเห็นถูกตามความเป็นจริงแล้วก็พร้อมที่พัฒนา เพราะอะไร เพราะว่าความไม่สมบูรณ์ที่มีอยู่เนี่ยมันจะนำความทุกข์มาให้ นะ ถามว่ามีใครอยากเป็นทุกข์มั้งเอ่ย ไม่มีใครอยากเป็นทุกข์นะ <laughs> ใช่ไหม ถ้าเรารู้ว่าไอ้ความทุกข์มันมาจากไหนอ่ะ มันมาจากความไม่สมบูรณ์ของเรานี่แหละทั้งเรื่องของความคิดเรื่องของคำพูดหรือว่าเรื่องของการกระทำเนี่ยถ้าเกิดมันไม่สมบูรณ์เนี่ยมันจะนำความทุกข์ความเดือดร้อนมาให้เราเนี่ย นะ แล้วเราจะอยากทำตรงนั้นไหมล่ะ <laughs> ใช่ไหมเอ่ยแต่ปัญหาคือบางทีไม่รู้อ่ะ บางทีไม่รู้ว่าความทุกข์นั้นมาจากตรงเนี้ย มาจากความไม่สมบูรณ์ของเรื่องของความคิดคำพูดการกระทำที่ว่าเนี่ย นะก็คือเรื่องกายวาจาใจแหละมันไม่สะอาดไม่บริสุทธิ์เนี่ย มันก็เลย ทำให้เกิดความทุกข์ นะ ถ้าใครที่มองเห็นตามความเป็นจริงว่า ตัวเราเนี่ยมันมีความทุกข์อยู่ แล้วการจะขจัดความทุกข์นั้นได้มันก็ต้องทำความสมบูรณ์ให้เกิดขึ้น แล้วที่ที่จะสอนในการพัฒนา ทั้งเรื่องของความคิดเรื่องของคำพูดหรือว่าเรื่องของการกระทำให้ดีขึ้นเนี่ย ก็คือโรงเรียนสอนศีลธรรมนะก็คือวัดนั่นเองนะถ้ามองเห็นตรงนั้นแล้วเราก็ไปเข้าโรงเรียนสอนศีลธรรมที่ว่าเนี่ยก็คือไปเข้าวัดนะแต่ว่าพอเข้าโรงเรียนแล้วเนี่ยถามว่าเราเรียนปุ๊บเนี่ย ถือว่าเรามีความรู้เลยไหมเอ่ย มันก็ต้องใช้เวลานะมันก็ต้องใช้เวลาเพราะขนาดทางโลกไปเรียนเนี่ยอย่างเช่นอะไรอ่ะอย่างเช่น อยากจะเรียนคอมพิวเตอร์นะ <laughs> เห็นเล่นไลน์เล่นอะไรกันทุกวันเนี่ย วันหนึ่งอยากจะทำไลน์เองมั่งหมายถึงว่าอยากจะทำแอปคล้ายๆแอปไลน์ขึ้นมาเองมั่ง ไปเรียนเขียนโปรแกรมดูดีกว่า ถามว่าไปเรียนเขียนโปรแกรมแล้วปุ๊บเนี่ยเขียนเป็นเลยไหมเอ่ย <laughs> มันใช้เวลานะต่อให้เป็นนักเรียนที่บอกว่าเรียนคอมเรียนอะไรเนี่ยมันไม่ใช่แบบมันทำได้ทันทีนะมันใช้เวลาในการพัฒนากว่าจะสร้างสรรค์หรือว่ากว่าจะเรียนรู้กว่าจะทำสิ่งเหล่านั้นเป็นขึ้นมาจริงๆเนี่ยแต่แน่นอนแหละว่า <laughs> ภาพมันก็จะถูกมองแล้วว่าอ๋อเนี่ยคุณเนี่ยกำลังมาเรียน take course เรียนคอมพิวเตอร์อยู่เนี่ยอย่างน้อยคุณก็น่าจะมีความรู้คอมพิวเตอร์บ้างแหละนะมันก็จะถูกมองอย่างนั้นเป็นเรื่องธรรมดา แต่ในความเป็นจริงมันไม่ได้หมายว่า มาเรียนปุ๊บมันจะรู้หมดเลยมันไม่ใช่นะ มันต้อง ความชำนาญหรือว่าความเข้าใจของแต่ละคนเนี่ย มันไม่เหมือนกัน นะแต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ย สิ่งที่บอกได้เลยว่าถ้าใครที่เข้ามาเรียนหรือว่าใครที่เข้ามาวัดเนี่ยเข้ามาเรียนรู้ที่วัดเนี่ยนั่นน่ะคือยกระดับจิตใจขึ้นมาระดับหนึ่งแล้ว นะก็ได้รู้แล้วไงอย่างที่บอกว่าที่ผมบอกไปเมื่อกี้ใช่ไหมเอ่ยว่าได้รู้แล้วว่าความทุกข์เนี่ยมันมาพร้อมกับชีวิตเรานะเราเกิดมาเนี่ยมันมีความทุกข์อยู่ นะแล้วความทุกข์ตรงนั้นนะมันเกิดจากอะไรเกิดจากความ ไม่สมบูรณ์ทั้งเรื่องความคิดทั้งเรื่องคำพูดทั้งเรื่องการกระทำของเรานั่นเองแล้วสิ่งที่จะหล่อหลอมให้เราได้เรียนรู้ ถึงความสมบูรณ์นั้นก็คือ เนี่ยที่วัดนี่แหละนะ <laughs> ที่วัด ก็จะเป็นแหล่งเป็นโรงเรียนสอนศีลธรรมให้เรานะ เพราะอะไรเพราะเราพอเรามาวัดเห็นไหม เราก็จะต้อง แหม บางคนเนี่ยโอ้โหแบบตั้งใจดีเลยเนี่ยพอมาถึงวัดเนี่ยโอ้โหแบบ เรียบร้อยทุกอย่างเลยคือ กริยาต่างๆเนี่ยมันจะสำรวมโดยอัตโนมัติเลยนะแล้วก็เพราะมันเป็นสถานที่บรรยากาศที่เอื้อตรงนั้นนะแล้วถ้าเกิดใครที่แบบตั้งใจเรียนนะก็คือคนที่แบบมาวัดแล้วก็ ทำใจให้ใสตลอดเนี่ยเรียนรู้สิ่งเหล่านั้นตลอดความคิดคำพูดการกระทำก็จะพัฒนาได้เร็ว นะพัฒนาได้เร็ว แล้วก็ เรียนรู้ได้พัฒนาได้เนี่ยว่าสำคัญแล้วนะ สิ่งสำคัญต่อจากนั้นก็คือการรักษาให้ได้อีกนะ <laughs> ก็คือพูดง่ายพอออกจากวัดไปปุ๊บเนี่ยเสร็จจาก เรียนจบใช่ไหมเอ่ยเรียนเสร็จเข้าโรงเรียน3 โมง 4 โมงเนี่ยเลิกเรียนปุ๊บก็กลับบ้านพอก้าวออกจากวัดเนี่ยก็ยังคงรักษา วิชาที่เรียนไว้หรือว่ารักษาความรู้ที่เรียนไว้ได้อยู่ก็คือรักษากายวาจาใจของเราเอาไว้ได้นะเพราะฉะนั้น พอไปถึงไปเจอเพื่อนข้างนอกทั้งหลายเนี่ยเขาก็จะสัมผัสได้โอ้นี่วันนี้หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสหน้าตาผ่องใสพูดจาดีแสดงไปวัดมาใช่ไหมเอ่ยเนี่ย <laughs> ก็จะสัมผัสได้งั้นแต่ถ้าบางคนเนี่ยก็ยัง อาจจะความรู้ความเข้าใจยังระดับหนึ่งอยู่ในวัดเนี่ยกิริยามารยาทต่างๆเนี่ย เรื่องของความคิดเรื่องของการคำพูดเรื่องของการกระทำต่างๆเนี่ยทำได้ดีเยี่ยมเลยแต่พอก้าวขาออกวัดเนี่ย <laughs> อาจจะลืมอาจจะเป็นคนขี้ลืมนะ พอเป็นคนขี้ลืมก้าวขาออกไปปุ๊บก็ลืมเลยวิชาเรียนมา <laughs> วิชาเรียนมาแล้วก็เจอสิ่งเร้าต่างๆข้างนอกเข้ามาครอบงำอีกปุ๊บมากระตุ้นอารมณ์มากระตุ้นอะไรต่างๆก็เลยลืมหมดเลยนะวิชาที่เรียนมาเนี่ยพอไปเจอเพื่อนข้างนอกก็เลย ไปใช้อารมณ์หรือว่าใช้ ลักษณะที่แบบเหมือนที่คุ้นเคยอยู่เนี่ยแสดงออกไป ก็เลยอาจจะถูกเพื่อนที่แบบไม่ได้มาวัดมองว่าอ้าวไปวัดแล้วทำไมยังเป็นอย่างนี้นะเพราะนั่นก็คือแบบไม่สามารถที่จะรักษา รักษาความรู้ความเข้าใจที่เรียนรู้มาเนี่ย เอาไว้ได้นะ ก็หลายๆคนหลายๆแบบมันก็มีหลายอย่างนะทุกคนเนี่ยไม่สมบูรณ์เหมือนกันหมดแต่ว่า อย่างน้อยๆเนี่ยการได้มาวัดหรือว่าการได้เข้าใจตัวเองเนี่ยนั่นคือจุดเริ่มต้นของการพัฒนาแล้วนะอาจจะบอกว่า ยังไม่พัฒนาแต่จริงๆหลวงพี่ว่าพัฒนาแล้วแต่อาจจะยังไม่ถูกสังเกตอย่างเด่นชัดมากกว่า นะอาจจะพัฒนาขึ้นลองเทียบว่าถ้าไม่มาเนี่ยอาจจะหนักกว่าเดิม <laughs> นะ ลองเทียบง่ายๆเลย <laughs> ไม่ได้หมายว่าให้ไปลองไม่ต้องมาวัดนะไม่ใช่นะหมายถึงว่า ให้ ถ้าจะแนะนำคนข้างนอกที่มองนะก็มองด้วยจิตเมตตามองว่าอย่างนี้โอ้ถ้าเพื่อนเราคนนี้นะเขาอัธยาศัยแบบนี้เนี่ยเขาไปวัดเนี่ย ไม่ใช่ไม่พัฒนานะพัฒนาแต่ว่ามันพัฒนาช้า นะพัฒนายังไม่ชัดเจน นะและถ้าเขาไม่ไปวัดเนี่ย เขา อาจจะหนักกว่านี้นะเพราะฉะนั้นต้องมองด้วยจิตเมตตานะมองด้วยจิตเมตตาว่าเพื่อนที่ถึงแม้เป็นเพื่อนที่ไปวัดเขาก็ เป็นคนเหมือนกันนะ <laughs> เป็นคนที่ต้องเรียนรู้เหมือนกันนะ ส่วนตัวเราเนี่ยเราไม่ได้ไปวัดเราก็อาจจะมีวิธีการเรียนที่มันคนละแบบกันไงใช่ไหมเอ่ย <laughs> เราก็มีวิธีการพัฒนาความคิดคำพูดการกระทำของเราที่อีกแบบนึงซึ่งมันแต่ละคนก็เรียนไม่เหมือนกันอ่ะมันจะให้เรียนเหมือนกันก็คงลำบากเพราะฉะนั้นมันก็ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันว่า คนนี้เขาไปเรียนการพัฒนาจิตใจความคิดคำพูดการกระทำที่วัดมันก็ต้องให้เกียรติคนที่ไปเรียนที่วัด แต่คนนี้เขาเรียนด้วยตัวเองเรียนที่บ้านเนี่ยก็ให้เกียรติในส่วนตรงนั้นไป นะในส่วนที่เรียนรู้ไปแต่ละคนก็จะมีวิธีการที่หลากหลายแล้วก็มองกันด้วยจิตเมตตานะแล้วก็แนะนำกันแนะนำด้วยศิลปะนะทางนี้ก็จะไม่กระทบกระทั่งแล้วก็จะไม่ไปมองข้อผิดข้อเสียไม่งั้นเนี่ยมันจะ มันจะกลายเป็น อะไรอ่ะ คนเพื่อนมาวัด10คนแต่ว่านิสัยพัฒนาช้าอยู่คนเดียวแล้วเราก็เหมารวมว่าการมาวัดนี่ทำให้นิสัยไม่พัฒนา ถ้าแบบนี้มันก็จะมองแบบ มองในแง่ที่ลบเกินไปนะงั้นจริงๆเนี่ย ถ้ามองด้วยใจใสๆมองด้วยใจที่เมตตาเนี่ยจะเห็นว่าพัฒนานะแต่อาจจะพัฒนาช้านะ <laughs> ไม่ใช่มันพัฒนาช้าเหมือนต้นไม้อ่ะมันค่อยๆโตนะค่อยๆโตต้องให้เวลาหน่อยนะมองด้วยใจที่ ผ่องใสแล้วถ้าเกิดยัง หมั่นรดน้ำพรวนดินอยู่มันก็จะโตขึ้นเรื่อยๆนะ แต่ถ้าอยากสังเกตดูดีๆก็เหมือนเอากล้องถ่ายรูปมาตั้งเป็นเวลาใช่ไหมเอ่ย1วันกดชัตเตอร์ทีอะไรเงี้ย time lapse ที่เขาเรียกว่า time lapse อ่ะ <laughs> แล้วจะเห็นเลยพอเอาภาพมาต่อกันมันจะเห็นเลยว่า จริงๆมันพัฒนานะแต่เราต้องค่อยๆสังเกตด้วยใจเย็นๆด้วยอารมณ์ จิตใจที่ผ่องใสนะใจเย็นๆค่อยๆมองกันด้วยจิตเมตตา นะแล้วก็คำพูดการกระทำสวนทางกันอย่างนี้ศีลห้าบริสุทธิ์จริงไหมนะก็ <laughs> นะก็ ถ้าพูดตรงๆมันก็อย่างที่บอกแหละว่าจะให้แบบสมบูรณ์ 100% เนี่ยให้ 100% เนี่ยคงยากเพราะแต่ละคนยังเรียนรู้กันอยู่นะยังเรียนรู้กันอยู่ ศีลห้าก็ มีตั้ง5ข้อใช่ไหมเอ่ยมันก็มีจุดบางทีข้อนี้อาจจะพร่องไปแต่ข้ออื่นมันก็อาจจะพัฒนาขึ้นก็ได้นะให้มองจุดที่ดีแล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันแล้วก็ให้รู้ว่าถ้ามองด้วยจิตเมตตาจริงๆถ้าตราบใดที่ยังอยู่ในเส้นทางตรงเนี้ยอยู่ในเส้นทางการเรียนรู้แล้วก็การพัฒนาตัวเองเนี่ย ยังไงยังไงเนี่ย มันต้อง พัฒนาดีแน่นอนนะ ไม่วันใดก็วันหนึ่งอย่างน้อยๆนะอย่างน้อยที่สุดก็เป็นผังสำเร็จติดตัวไปแหละ <laughs> เป็นสัมมาทิฏฐิติดตัวไปว่า เกิดภพชาติใด เกิดไปชาติต่อไปเนี่ย ก็จะใจยังเกาะเกี่ยวอยู่กับการพัฒนาชีวิตจิตใจของตัวเองอยู่กับพระพุทธศาสนา นะมันก็จะเป็นสิ่งที่เอื้อไปในอนาคตเบื้องหน้าเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นก็ ให้โอกาสกันแล้วก็ มองกันด้วยจิตเมตตานะแล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันในการพัฒนา ถ้าเราคิดได้แบบนี้ตัวเราใจเราก็จะผ่องใสด้วยแล้วก็เพื่อนเราก็จะมีกำลังใจในการพัฒนาไปด้วยกัน นะมาวัดก็จะเป็นสังคมแห่งความสุขนะที่แบบสร้างบุญสร้างบารมีร่วมกันอย่างมีความสุขจริงๆนะก็ <laughs> อนุโมทนาบุญกับพวกเราทุกคนนะ สุดท้ายนะหลวงพี่ก็ขอตั้งจิตอธิษฐานอาราธนาบารมีธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายพระอรหันตเจ้าทั้งปวง บารมีธรรมของพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนีหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ พระผู้ปราบมาร บารมีธรรมของคุณยายอาจารย์มหารัตน บารมีธรรมของคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกาย รวมกระทั่งบุญบารมีธรรมของพวกเราทุกคนที่ตั้งใจสั่งสมมาดีแล้วทั้งในอดีตที่ตั้งใจกระทำในวันนี้และที่ตั้งใจจะกระทำให้ยิ่งขึ้นไปในอนาคต ขอบุญบารมีทั้งหลายเหล่านั้นมาประมวลรวมกันเข้าให้เป็นตบะเป็นเดชะเป็นเพราะปัจจัยส่งผลด้วยบรรดาภิบาลปกป้องคุ้มครองรักษา ให้พวกเราทุกคนนะหมู่ญาติทั้งหลายและผู้ร่วมอนุโมทนามา ให้พบแต่ความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปปฏิบัติธรรมคราใดให้มีใจอยู่ใจนิ่งเข้าถึงธรรมะภายในสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้โดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกประการเทอญ อนุโมทนาบุญทุกท่านนะ